ข้อที่7นะคะ3ส่วน4คิดเป็นร้อยละเท่าใดเนี่ยอันเนี้ยนะคะอันเนี้ยให้ตัวเลขมาตัวเดียวเนี่ยใส่เข้าไปได้เลยนะคะแล้วคิดเป็นร้อยละเท่าใดร้อยละเท่าใดก็คือไม่รู้อ่ะ ไม่รู้อ่ะหนูก็ให้เป็น y ส่วนร้อยค่ะร้อยละเท่าใดนะคะเนี่ยง่ายมาก จบเลยอันนี้โจทย์คล้ายๆกับข้อ4นะคะ same same ข้อ4เลยเนี่ย same same ข้อ4นะคะเหมือนกันกับข้อ4เลย ไม่ใช่เหมือนข้อ4เหมือนตัวอย่างพูดผิดนะคะอันนี้เหมือนตัวอย่าง ไม่เหมือนข้อ4นะเหมือนตัวอย่าง หรือเหมือนข้ออะไรสักอย่างหนึ่ง ไม่แน่ใจนะคะเนี่ยอันนี้เคยเห็นแหละนะคะ จากนั้นเราก็คูณออกมาได้75เหรอลูก ขายหมูปิ้งบอกได้75จริงไม่จริงไม่รู้นะคะไปดู3คูณ100ได้300ค่ะ ย้าย4เข้าไปคูณ y จากนั้นย้าย4นะคะจากคูณมาเป็นหาร นะคะหารเสร็จจะได้75นะคะเหมือนกับขายหมูปิ้งบอกค่ะแล้วก็บอกว่าคิดเป็นร้อยละ75ค่ะเขียนเป็นภาษาไทยก่อน คิดเป็นร้อยละ75นะคะนี่ขายหมูปิ้งก็บอกว่าได้75นะคะถูกต้อง1เป็นร้อยละ2ของจำนวนใดอุ้ยง่ายจังเลย1เป็นร้อยละ2ร้อยละ2ก็คือ2ส่วนร้อยนะลูก ร้อยละ2คือ2ส่วนร้อยนะคะเนี่ยตัวเนี้ยของจำนวนใด หลังคำว่าของตั้งให้ตรงกับเลข100เพราะฉะนั้นของจำนวนใดไม่รู้ไงเพราะฉะนั้นไอ้ตรงที่ตรงกับเลข100ต้องใส่ตัวแปรค่ะเพราะเราไม่รู้ว่าของอะไรนะคะเลข1ก็ที่เหลือนะคะใส่ตรงนี้ จากนั้นก็คูณไขว้ย้ายข้างออกมาเงียบๆนะคะก็จะได้เป็น 2a 2a เท่ากับ100คูณ1เป็น100นะคะ แล้วก็ ย้ายนะคะ2จากคูณไปหาร100หาร2ก็ได้50นะคะ ขายหมูปิ้ง ขายหมูปิ้งตอบเท่าไหร่ลูกขายหมูปิ้ง ตอบจำนวนใดก็คือ50นะคะแล้วอย่าไปใส่เปอร์เซ็นต์อย่าไปใส่ร้อยละนะเพราะว่าไอ้ตัว50เนี่ยนะคะคือจำนวนที่ไม่ใช่เปอร์เซ็นต์นะจำนวนเฉยๆนะคะจำนวนเฉยๆก็คือไม่ต้องใส่ร้อยละไม่ต้องใส่เปอร์เซ็นต์ให้เขานะแต่ว่าอย่างข้อ7เนี่ยเขาถามร้อยละเท่าใดก็เลยต้องใส่ว่าร้อยละไปด้วยนะคะ เสร็จแล้ว หมดหรือยังเนาะอีก2ข้อสุดท้ายนะคะ5เป็น 20% ของจำนวนใดวันนี้ก็ง่าย ครูเห็น 20% ครูใส่ 20% ก่อนเลย 20% ก็คือ20ส่วน100ค่ะ ของจำนวนใดของจำนวนใดไม่รู้ไงไอ้ตรงคำว่า100เนี่ยนะคะหลังคำว่าของตั้งได้ตรงกับเลข100เพราะฉะนั้นครูก็ใส่ตัวแปรไปก่อน เอาตัวแปร h แล้วกันครูเอา h แล้วกันอ่ะ ที่เหลือก็ใส่เลข5ค่ะนี่ เนี่ยเราแกะไปเรื่อยๆค่ะเดี๋ยวเราก็รู้เองแล้วเราก็คูณไขว้ค่ะครู คูณไขว้ นะคะคูณไขว้ก็จะได้เป็น 20h นะคะ คูณกับ 500 เพราะว่า 100 คูณ 5 เป็น 500 แล้วก็ย้าย 20 นะคะ จากคูณมาหาร นะคะ แล้ว 500 หาร 20 ก็จะเท่ากับตัด0ตัด0ไปก่อนหนึ่งตัว ได้เท่ากับ 25 ครับครู เพราะฉะนั้นก็คือตอบว่า 5 เนี่ยนะคะ เป็น 20% ของ 25 นั่นเอง นะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายค่ะ ข้อสุดท้ายบอกว่า 4.2 เป็น 70% ของจำนวนใดนะคะ ก็ง่ายๆ 70% ก็คือ 70 ส่วน 100 ค่ะ ของจำนวนใดไม่รู้ว่าของจำนวนใดก็ใส่เป็นตัวแปรไปก่อนเอาใส่เป็นตัว j แล้วกัน j นะคะ 4.2 ก็ใส่ตำแหน่งที่เหลือค่ะ จากนั้นก็คูณไขว้ออกมา แงบแงบ นะคะ ก็จะได้เป็น 100 ย้ายไปคูณ 4.2 นะคะ 100 คูณ 42 ได้ 4,200 แต่ว่าทศนิยม 1 ตำแหน่งก็เลยเหลือ 420 นะคะ ทศนิยม 1 ตำแหน่งเนาะ แล้วก็ j ขึ้นไปคูณกับ 70 ก็ได้ 70j นะคะ แล้วก็อยากได้ j ตัวเดียวนะคะ ก็ย้าย 70 จากคูณมาหารนะคะ ตัด0ไปก่อน 1 ตัว 1 ตัว ก็จะเหลือ 42 หาร 7 42 หาร 7 เท่ากับ 6 นะคะ ก็เลยตอบว่า 4.2 เนี่ย เป็น 70% ของเลข 6 นั่นเองค่ะ เสร็จแล้ว